สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีสิงห์นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีสิงห์ในช่วงเดือนเมษายน 2565 นะคะ เราจะมาเริ่มต้นกันที่คนโสดชาวราศีสิงห์กันก่อนเลยเนาะ ก็คือว่าคนโสดชาวราศีสิงห์เนี่ยในช่วงเดือนที่ผ่านมาปิ่นรู้สึกว่า บางคนคือคุณอาจจะมีความรู้สึกคิดถึงหรือยังนึกถึงใครบางคนอยู่นะคะ ซึ่งคนคนนั้นเนี่ย น่าจะเป็นคนที่ยังทำให้คุณเนี่ยไม่สามารถจะ move on ได้แบบ 100% นะคะ หรือยังเป็นคนที่ ทำให้คุณยังมีความหวังอยู่ว่าเขาอาจจะกลับมาหรือว่ามาทำให้ ใจของคุณเนี่ยมันฟูขึ้นอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ แล้วทีเนี้ย คนที่คุณคิดถึงเนี่ยน่าจะเป็นคนที่มีการ เงียบหายกันไปนะคะ หรือว่าเป็นคนที่ดูเหมือนทำตัวไม่ค่อยเปิดเผย ทำตัวมีลับลมคมใน หรือว่าโกหกอะไรบางอย่างคุณก็ได้นะคะ แล้วบางคนเนี่ยชาวราศีสิงห์เนี่ยคนที่คุณไปชอบหรือว่าไปนึกถึงในช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะเป็นคนที่อยู่ในที่ทำงานเดียวกันนะคะ เป็นเพื่อนร่วมงานเพื่อนเรียนกลุ่มมหาลัยหรือว่าเรียนในโรงเรียนก็ได้ แล้วทีเนี้ย ถ้าไม่ใช่ว่าเป็นคนที่อยู่ในแวดวงสังคมเดียวกันเนี่ยก็อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษานะคะ หรือว่าเป็นคนที่ดูมีอะไร แตกต่างจากตัวคุณพอสมควรนะคะ เช่นพวกทัศนคตินิสัยไลฟ์สไตล์อะไรอย่างเงี้ย โดยรวมเนี่ยคุณยังคงคิดถึงคน คนนี้อยู่คนที่ทำให้คุณยัง move on ไม่ได้นะคะ คนที่คุณนึกถึงเนี่ยอาจจะเป็นชาวราศีกรกฎนะคะ หรือว่าชาวราศีกันก็เป็นไปได้นั่นเองนะคะ ประมาณนี้นะคะสำหรับคนโสดในช่วงเดือนที่ผ่านมาเนาะ บางคนเนี่ยพอคุณนึกถึงเขามากๆเนี่ยคุณก็จะแบบ พยายามที่จะทำตัวให้ดูยุ่งๆหรือว่าโฟกัสกับเรื่องงานเยอะๆเพื่อที่หวังว่าคุณจะได้ไม่ต้องนึกถึงเขาด้วยนะสำหรับบางคน ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า คนโสดชาวราศีสิงห์เนี่ยในช่วงเดือนเมษายน 2565 เนี่ยคุณจะเป็นยังไงกันบ้างเอ่ยThe High Priestess นะคะ Three of Wands Temperance 8เหรียญ 2ไม้เท้า เดี๋ยวขอดูหน่อยนะคะว่าHigh Priestess เนี่ยคืออะไรเอ่ย โอเคค่ะสำหรับชาวราศีสิงห์ที่เป็นคนโสดนะคะคือเป็นรู้สึกเลยว่าในช่วงเดือนเมษายนนี้ ถ้าคุณเคยมีคนที่คุณนึกถึงหรือว่ายังคิดถึงยัง move on ไม่ได้จากเดือนที่ผ่านมาเนี่ยในเดือนนี้คุณอาจจะมีโอกาสได้รู้ว่าคนที่คุณคิดถึงเนี่ย เขาน่าจะ เปิดตัวคบกับคนใหม่อะค่ะเขาน่าจะเปิดตัวหรือว่าแสดงให้คุณเห็นว่าเขาอะมี คนใหม่มีคนคุยใหม่มีแฟนใหม่แล้วอะไรประมาณนี้นั่นเองนะคะแต่ถามว่าคุณยังคงคิดถึงเขาอยู่ไหมเป็นรู้สึกว่าชาวราศีสิงห์เนี่ยยังคงคิดถึงเขาอยู่แล้วก็มีการเหมือน สอดส่องดูตามโซเชียลมีเดียหรือว่าดูชีวิตเขาด้วยถ้าหากว่าคุณมีช่องทางติดต่อทางโซเชียลมีเดียนะคะแล้วก็ คุณก็จะยังพยายามที่จะทำงานหนักหรือว่าโฟกัสกับชีวิตคุณมากๆเพื่อที่หวังว่าคุณเนี่ยจะได้ไม่ต้องนึกถึงคนคนนี้แต่มันยังเป็นภาวะที่ ความรู้สึกเนี้ยมันก็ยังไม่ได้หายไปจากตัวคุณนะคะคุณจะยังนึกถึง คนที่คุณนึกถึงอยู่นะในช่วงเดือนนี้นะคะแต่ว่า โอเคคุณ พูดว่ายังไงดี ถึงคุณจะรู้แล้วแหละว่าเขาน่าจะเปิดตัวกับใครคนใหม่ไปแล้วในช่วงเดือนนี้แต่ว่าคุณก็ จะไม่เหมือน ไม่เข้าไปยุ่งกับความสัมพันธ์ของคนใหม่อะค่ะคือคุณจะไม่แบบไม่ส่งข้อความกลับไปหาคนที่คุณยังนึกถึงอยู่เพราะว่าคุณรู้ว่าอ๋อมันไม่ใช่สิ่งที่คุณควรทำถ้าหากว่าเขามีแฟนใหม่หรือว่าเปิดตัวคนใหม่ไปแล้วนั่นเองแต่โดยรวมเนี่ยคุณจะยังสอดส่องดูชีวิตของคนคนนี้อยู่นั่นเองนะคะในช่วงเดือนนี้เนาะ ประมาณนี้นะคะสำหรับชาวราศีสิงห์แต่ว่าถ้าเป็นชาวราศีสิงห์ที่แบบโสดโสดโสดแบบไม่มีใครที่นึกถึงเลยในช่วงเดือนที่แล้วเนี่ยในช่วงเดือนนี้นะคะมีโอกาสเหมือนกันที่คุณอาจจะเจอตัวเลือกเข้ามาแต่ว่า เหมือนคุณจะแบบ ไม่ได้โฟกัสกับคนที่เข้ามาค่ะคุณค่อนข้างที่จะพยายามโฟกัสกับการงานการเรียนชีวิตของคุณมากกว่าค่ะ คือคุณยังดูแบบไม่ได้พร้อมสักเท่าไหร่แต่ว่าถามว่าคุณสามารถที่จะทำความรู้จักกับคนที่เข้ามาได้ไหมทำความรู้จักได้นะคะแต่ว่ายังไม่โฟกัสนั่นเองในช่วงเดือนนี้ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า Moonology เนี่ยมีอะไรอยากจะแนะนำชาวราศีสิงห์ในช่วงเดือนนี้บ้าง คุณได้เป็น step out of your comfort zone นะคะ ก็คือไพ่เนี่ยค่อนข้างแนะนำชัดเจนเลยว่าชาวราศีสิงห์จริงๆเนี่ยไพ่อยากให้คุณเนี่ยก้าวออกมาจาก safe zone ของคุณได้แล้วนะคะ ถ้าหากว่าคุณอยากจะเจอความรักที่ดีเนี่ยคุณต้องรู้จักการที่จะปล่อยวางความคิดถึงต่อคนเก่าๆในชีวิตคุณก่อนเนาะแล้วเริ่มที่จะก้าวออกมานะคะ จากจุดที่คุณเคยคิดถึงคนเก่าๆคนนั้นเนี่ยแล้วคุณจะมีโอกาสได้เจอกับความรักที่ดีมากขึ้นนั่นเองนะคะ ก็ ประมาณนี้นะคะสำหรับคำแนะนำให้กับชาวราศีสิงห์เนาะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเลยค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ยความสัมพันธ์ของพวกคุณในช่วงเดือนที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ คือปิ่นมองว่า คุณ ช่วงแรกๆอะที่คุณได้รู้จักคนคุยของคุณคุณน่าจะรู้สึกว่าอุ้ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่ดีมากๆเลยแบบเหมือนแบบพระเจ้าส่งใครคนดีเข้ามาในชีวิตให้ฉันอะไรประมาณเนี้ยแต่ เขาก็ทีทคุณดีเขาดูแลคุณดีนะแต่เหมือนคุณน่าจะได้รู้เรื่องราวอะไรบางอย่างว่าคนที่คุณคุยด้วยอยู่เนี่ยเขาน่าที่จะ ไม่โสดนะคะเขาน่าจะเป็นคนที่มีคู่อยู่แล้วหรือว่ามีครอบครัวอยู่แล้วนั่นเองซึ่งมันทำให้คุณรู้สึกแบบจึ้งจึ้งมากเลยนะคะว่าแบบอะไรเนี่ยทำไมแบบทรีตดูแลเราเนี่ยดีดีแบบเหมือนแบบโอ้โหถ้ามีโอกาสในอนาคตก็คงจะขอเราแต่งงานไปแล้วแหละอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายเอาไงมาเฉลยว่ามีครอบครัวหรือว่ามีแฟนอยู่แล้วไปได้ซึ่งทำให้คุณเนี่ยเฟลมากๆนะคะในช่วงเดือนที่ผ่านมาเนาะ เป็นประมาณนี้นะคะคุณน่าจะแบบ ได้รู้เรื่องอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเขาแล้วคุณเฟลมากๆบางคนอาจจะ take a break เลยนะคะอาจจะยังไม่ได้พูดคุยกันต่อก็ได้หรือคุยกันน้อยมากๆนะคะ มาดูกันว่าคนคุยชาวราศีสิงห์เนี่ยคุณจะได้ ย้ายจัดหมวดไปอยู่ในหมวดคนคุยเก่าแบบราศีมิถุนไหมนะ <laughs> มิถุนหรือกรกฎนะ <laughs> ปิ่นจำไม่ได้เมื่อวานเนี่ยอัดไพ่อัดคลิปนะคะมีราศีไม่มิถุนก็กรกฎนี่แหละที่แบบเจอคนคุยแบบเดี๋ยวก็จะมูฟไปเป็นคนคุยเก่านะคะ เดี๋ยวขอขยาย King of Wands หน่อยนะคะ ปิ่นรู้สึกว่าในช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ย ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย มันจะยังดำเนินไปต่อแบบว่า ถ้ายังไม่ได้เคลียร์กันจากช่วงเดือนที่แล้วเนี่ยคุณจะ ยังคงต้องรอต่อไปนะคะในช่วงต้นเดือนนี้เนาะแล้วทีเนี้ยถ้าหากจะถามเลยถามว่าเขาชอบคุณไหมเขาชอบคุณมากๆแต่เขาก็ยังจะเลือกคนที่เป็นคู่ของเขาอยู่ดีอะค่ะ หรือบางทีนะคะ มีโอกาสที่เขาเนี่ยจะกลับมาเคลียร์กับคุณด้วยในช่วงเดือนนี้แต่มันจะเป็นลักษณะการที่ เคลียร์แบบว่าก็มีเรา 2-3 คนอะไรอย่างนี้อะค่ะซึ่ง คุณจะแบบ พูดไม่ออกเลยอะ มันเป็นฟีลลิ่งประมาณนี้นะคะสำหรับราศีสิงห์เนาะ หรือว่าเขาอาจจะมีการเหมือนกลับมาแล้วเหมือนคล้ายๆพูดให้คุณตายใจหรือว่าหลอกคุณนะคะว่าเนี่ยแบบเดี๋ยวเขาจะเลิกกันกับแฟนเขาแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะทำให้คุณเนี่ยยอมเชื่อใจแล้วก็ให้โอกาสเขาอีกรอบหนึ่งนะคะแต่ว่าถ้าเขา มาพูดเหมือนแบบ ไม่ว่าเขาจะมาพูดแนวไหนก็ตามไม่ว่าเขาจะหลอกคุณหรือเปล่าหรือว่าเขาจะมาบอกว่าให้คุณไปเป็นรักซ้อนของเขาอีกทีเนี่ยปิ่นมองว่า จริงๆมันก็เหมือนจะดีใจนะแต่จริงๆคุณก็รู้ว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำอะค่ะเพราะฉะนั้นมองเห็นว่าชาวราศีสิงห์เนี่ยน่าจะเงียบน่าจะเลือกที่จะเงียบนะคะไม่เอออแต่ว่าถามว่าคุณเนี่ยอาจจะยังสอดส่องดูชีวิตของเขาตามโซเชียลมีเดียอยู่ไหมปิ่นว่าราศีสิงห์เนี่ยยังคงมีการแบบสอดส่องดูชีวิตคนคุยของคุณอยู่นะคะแต่ว่าคุณน่าจะไม่เลือก take action ทำอะไรทั้งนั้นเพราะว่า คุณก็รู้แหละว่าถ้าเขามีคู่อยู่แล้วเนี่ย ต่อให้จะอะไรยังไงถ้ายังเลิกกันไม่ ถาวร 100% เนี่ยก็ไม่ควรที่จะเข้าไปยุ่งนั่นเองนะคะ เป็นแนวโน้มประมาณนี้ เดี๋ยวขอดูหน่อยว่า Moonology เนี่ยมีอะไรแนะนำให้กับชาวราศีสิงห์บ้าง Adjustment are required นะคะ แน่นอนค่ะไพ่ใบนี้ก็คือ เอาตรงๆนะ เดี๋ยว ถ้าคุณร้องขออยากจะได้ความรักที่ดีเนี่ย เดี๋ยวคุณจะได้นะคะ เพียงแต่ว่าคุณก็ต้องไม่ลืมที่จะนึกถึงความถูกต้องด้วยเนาะว่าคนที่จะได้มาเนี่ย เขาโสดสนิทจริงๆหรือเปล่า เขามีพันธะอะไรผูกพันอยู่หรือเปล่านะคะ ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม ไม่ว่าคุณจะเลือกทางไหนก็ตาม ไม่ว่าคุณจะเลือกที่จะจบกับคนคุยคนนี้ หรือว่าคุณจะไปต่อกับคนคนนี้ แน่นอนว่าคุณต้องคำนึงถึงสิ่งที่มันถูกต้องก่อนนะคะ ชาวราศีสิงห์เนาะ แต่ไม่ว่ายังไงถึงคุณจะเลือกจบกับคนคุยนี้ แต่ว่าเนี่ยเดี๋ยวถ้าคุณอยากได้ความรักดีๆคนถัดไปนะคะ จะเป็นความรักที่ดีของคุณได้นั่นเองเนาะ ประมาณนี้นะคะสำหรับคนคุยราศีสิงห์นะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่คนมีคู่ที่ความสัมพันธ์มีปัญหาค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าคนมีคู่ที่มีปัญหาเนี่ยความสัมพันธ์ในช่วงเดือนที่ผ่านมาเป็นยังไงกันบ้าง อันนี้ปิ่นจะตีแบ่งออกได้เป็น2กรณีนะคะ ก็คือกรณีที่1เนี่ยโอเคคู่ของคุณอาจจะไปมีมือที่3นะคะ หรือว่าไปมีรักซ้อนอะไรอย่างนี้นั่นเองเนาะ แล้วทีเนี้ยคือบางทีอ่ะ ราศีสิงห์กับคู่ของคุณเนี่ยคุณอาจจะอยู่กันคนละที่อยู่ห่างไกลกัน หรือว่าเหมือนทำงานกันคนละจังหวัดอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ เราไม่ค่อยได้เจอกัน แล้วทีเนี้ยพอคุณรู้ว่าเขาไปมีมือที่3อะไรอย่างเงี้ย คือ เขาก็พยายามที่จะเข้ามาง้อมาขอโอกาสจากคุณนะคะ แต่ว่าตัวคุณเองเนี่ยน่าจะเลือกที่จะนิ่งนิ่งเงียบแบบเหมือนคุณน่าจะหายเข้าถ้ำไปเลย ไม่มีปฏิกิริยาอะไรทั้งนั้นนะคะ เพราะคุณรู้สึกว่าเฮ้ย ถ้าทำอย่างเงี้ยมันจะไปต่อกันได้จริงๆหรอ อะไรประมาณนี้นั่นเองนะคะ แล้วทีเนี้ยถ้าไม่ใช่ว่ากรณีเป็นรักซ้อนเนี่ย กรณีที่2เนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับว่าคู่ของชาวราศีสิงห์เนี่ยอาจจะแบบติดเพื่อนมากเกินไปนะคะ ติดเพื่อนใช้เวลาอยู่กับเพื่อนเขามากเกินไป หรือว่าเหมือนชอบปาร์ตี้สังสรรค์มากจนเกินไปก็ได้ แล้วทีเนี้ย ตัวคุณเนี่ยค่อนข้างรู้สึกว่า เฮ้ย ถ้าจะแบบติดเพื่อนมากขนาดนี้ไม่มีเวลาแบ่งมาให้เราเลยเนี่ย มันไม่ไหวนะแบบเนี้ย แล้วคุณเริ่มคิดแล้วว่า เอ้ย หรือว่ามันจะเป็นเพราะว่าเราอะมีความแตกต่างกันมากเกินไป ทั้งแบบนิสัยทัศนคติหรือว่าไลฟ์สไตล์ชีวิตส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณเลยค่อนข้างจะปลีกวิเวกแบบ มาใช้เวลาคิดกับตัวเองก่อนว่า ความสัมพันธ์เนี้ยมันโอเคแล้วหรือยัง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ คู่ของคุณเนี่ยเขาก็รู้นะว่า เขาอาจจะติดเพื่อนมากเกินไปหรือติดสังสรรค์ปาร์ตี้มากเกินไป เขาก็พยายามที่จะง้อคุณ พยายามที่จะขอโอกาสขอโทษคุณเหมือนกันอะไรประมาณนี้นะคะ ในช่วงเดือนที่ผ่านมาเนาะ เป็นลักษณะประมาณนี้นะคะ คือถ้าไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องมือที่3ก็จะเป็นเรื่องเพื่อนเพื่อนนี่แหละ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะ ความสัมพันธ์ของคนมีคู่ราศีสิงห์เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างเอ่ย ว้าว วันนี้เสียงหายอีกแล้วนะคะทุกคน รู้สึกออกเสียงแล้วแบบเหนื่อย แต่ปิ่นยังไม่ติดโควิดนะคะทุกคน ใครติดโควิดก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ เดี๋ยวขอดูหน่อยเนาะว่า อ่าฮะ โอเคนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ ไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาเรื่องอะไรในความสัมพันธ์จากช่วง เดือนที่แล้วก็ตามนะคะ ดูเหมือนว่าเดือนนี้คุณน่า จะตัดสินใจ ห่างกันสักพักอะค่ะ จากความสัมพันธ์เนี้ย คุณน่าจะห่างกันสักพัก หรือบางคนคุณอาจจะเลือกที่จะตัดจบความสัมพันธ์นี้เลย เพราะคุณรู้สึกว่าบางคนเนี่ยคือคุณรู้สึกว่ามันเป็นปัญหาที่มีมานานแล้ว แล้วก็ คุยกันหลายรอบแล้ว หรือปรับปรุงกันหลายรอบแล้ว แต่มันก็ยังไม่ดีขึ้นสักที มันเลยกลายเป็นปัญหาแบบจากปัญหาเล็กๆที่มันแบบทวีคูณขึ้นมาเรื่อยๆอะค่ะ มันเลยทำให้คุณรู้สึกว่าคุณทนไม่ไหวอีกต่อไปแล้ว และมีแนวโน้มที่คุณจะตัดสินใจจบความสัมพันธ์นี้ แล้วก็เดินหันหลัง ให้เขาออกมานะคะ อันนี้ก็คือ เป็น แล้วแต่กรณีนะคะ แต่ว่าไม่ว่าจะยังไงก็ตามชาวราศีสิงห์คุณจะมีการตัดสินใจทำในสิ่งที่คุณรู้สึกว่ามันยุติธรรมต่อตัวคุณเองนะคะ ในเดือนนี้ ไม่รู้เหมือนกันนะว่าคุณจะตัดสินใจให้โอกาสเขาอีกครั้งหรือเปล่า หรือว่าคุณอาจจะตัดสินใจจบออกมาจากความสัมพันธ์นี้ก็ได้ เพราะว่าคุณไม่อยากจะทนอีกต่อไปแล้ว ถ้ามันไม่ได้ก็คือมันไม่ได้อะไรประมาณนี้ค่ะ มาดูคำแนะนำจาก Moonology กันนะคะ ว่าคุณได้อะไรบ้างเอ่ย คุณได้เป็น you're very close to achieving your goal นะคะ ก็คือว่า พูดว่ายังไงดีอ่ะ ชาวราศีสิงห์ คือถ้าคุณยังตัดสินใจไม่ได้ในช่วงเดือนที่ผ่านมา เดี๋ยวในเดือนเมษายนเนี้ยคุณจะตัดสินใจและเลือกทางได้เองนะคะ ว่าคุณเนี่ยจะไปทางไหนหรือว่าคุณจะเลือกทำอย่างไรกับความสัมพันธ์นี้เนาะ ก็ ขึ้นอยู่ที่ใจของคุณเลยนะคะ ว่าเป้าหมายจริงๆของคุณที่อยากจะได้ในความสัมพันธ์เนี้ยมันคืออะไร ถ้าคุณมองหาว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่สมบูรณ์แบบในความคิดของคุณไม่ได้จริงๆอ่ะ คุณก็อาจจะเลือกที่จะเทเป้าหมายนี้ แล้วก็ ไปหาเป้าหมายใหม่ที่ตรงใจคุณมากกว่าเดิมก็ได้ แต่ว่าถ้าคุณรู้สึกว่า ความสัมพันธ์เนี้ยก็ยังอยากจะให้โอกาสไปกันต่อ ถ้านั่นคือเป้าหมายของคุณ คุณก็ จงเลือกทำในเป้าหมายของคุณนะคะ แล้วแต่คุณนะคะ ชาวราศีสิงห์ เป็นการตัดสินใจของแต่ละบุคคลเนาะ เพราะว่าแต่ละคนก็เจอเหตุการณ์มาไม่เหมือนกันเนาะ ประมาณนี้นะคะ ก็จบไปแล้วสำหรับการดูดวงโดยรวมเดือนนี้นะคะ ย้ำว่าเป็นดวงส่วน เอ้ย เป็นดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง และสถานการณ์เนี่ยอาจจะเกิดขึ้นจริงหรือว่าไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้นะคะ ถ้าชอบการอ่านไพ่ของช่องปิ่นฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์มาพูดคุยเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ